สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาโหมโรง U20 ครับก่อนที่จะมีการแข่งขันขึ้นในประเทศจีนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าจะหาทีมเนี่ยครับเพื่อนๆไปเล่นวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปีหน้าด้วยนะครับ U21 ในปีหน้านะเพราะฉะนั้นครับการแข่งขันครับค่อนข้างจะมีความสำคัญแล้วแต่ละทีมเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับที่เป็นเจ้าภาพญี่ปุ่นครับที่ปีที่แล้วเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U19 ปีนะครับรวมถึงทีมชาติไทยของเราครับงานนี้ยอมไม่ได้เหมือนกันครับปีที่แล้วคว้าอันดับที่ 6 ในการชิงแชมป์โลกมาปีนี้ครับโอ๊คเชื่อว่านะครับน้องๆจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงทีมชาติเวียดนามครับพวกเขาเนี่ยก็ได้มีการอุ่นเครื่องเจอกับทีมชาติไทยไปแล้วนะครับในการ VTV9 นะครับก็ได้เจอกันมามองว่าก็ดูดีพอใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนทางเกาหลีครับทางสื่อของเกาหลีนะครับก็บอกว่าเกาหลีชุดนี้ครับพวกเขาก็เต็มที่เช่นเดียวกันครับในการที่ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรระบบวิธีการแข่งขันจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาวิเคราะห์เราลองมาพูดคุยกันครับและเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 ในเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะมีการเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับใน U20 ชิงแชมป์เอเชียนะครับเพื่อนๆซึ่งรายการนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่มีการแข่งขันกันมายาวนานแล้วนะครับเพื่อนๆเริ่มแข่งขันกันเนี่ยเพื่อนๆตั้งแต่ปี 1980 นะครับจนปีนี้นะ 2024 เนี่ยก็เดินดำเนินการแข่งขันมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยประเทศไทยของเราครับก็เป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพเยอะที่สุดนะเราเป็นเจ้าภาพถึง 7 ครั้งนะครับเพื่อนๆส่วนรองลงมานะครับก็เป็นเวียดนามเป็นเจ้าภาพ 3 ครั้งนะครับแล้วก็มีฟิลิปปินส์ไต้หวัน 2 ครั้งเกาหลีออสเตรเลียอินโดนีเซียมาเลเซียศรีลังกาและคาซัคสถานนะครับประเทศละ 1 ครั้งแล้วในเรื่องของการที่คว้าแชมป์มากที่สุดครับประเทศที่คว้าแชมป์มากที่สุดนะครับก็เป็นจีนนะคว้าแชมป์ไป 12 ครั้งนะครับญี่ปุ่น 7 ครั้งเกาหลีใต้ 1 ครั้งนะครับส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับได้อันดับ 2 1 ครั้งและอันดับที่ 3 3 ครั้งนะครับก็ตามนี้ที่โอ๊คขึ้นให้เพื่อนๆเลยนะครับแน่นอนว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะมีความสำคัญมากๆนะครับเพื่อนๆนะครับและนี่ก็เป็นกลุ่มนะครับที่โอ๊คนำมาบอกเพื่อนๆนะครับว่ากลุ่มไหนมีใครกันบ้างนะครับซึ่งกลุ่ม A นะครับก็จะมีทีมชาติจีนคาซัคสถานออสเตรเลียนะครับกลุ่ม B ครับเป็นทางด้านของญี่ปุ่นอินเดียและก็ฮ่องกงครับกลุ่ม C ทีมชาติไทยอิหร่านและเวียดนามครับกลุ่ม D เกาหลีใต้ไต้หวันและนิวซีแลนด์ครับส่วนในเรื่องของระบบการแข่งขันครับในมุมมองของโอ๊กเนี่ยการแข่งขันครั้งนี้น่าจะจัดนะครับใช้คำว่าน่าจะจัดแบบทางด้าน U18 ที่แข่งที่บ้านเราครับเพื่อนๆก็คือเอาที่ 1 ที่ 2 ของแต่ละกลุ่มนะครับจับมาไขว้กันกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอาทิเช่นนะครับกลุ่ม A สมมติจีนนะครับเข้ารอบกับคาซัคสถานก็อาจจะมาจับกับกลุ่ม C นะครับที่ 1 ที่ 2 สมมุติว่าเป็นไทยกับเวียดนามแล้วกันนะครับก็จะมาไขว้กันไทยในรอบ 2 ก็จะไปเจอคาซัคสถานแล้วก็เจอกับจีนจีนในรอบ 2 ก็จะเจอกับไทยและเวียดนามนะครับก็คือจะไขว้กันแล้วก็หา ผู้ชนะนะครับในที่ 1 ที่2เนี่ยไปไขว้กับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นกลุ่ม B กับกลุ่ม D เนี่ยที่ไปรวมกันนะครับซึ่งถ้าเราอิงนะครับตาม U18 ที่ผ่านมานะครับกลุ่ม A เนี่ยจะไขว้เจอกับกลุ่ม C และกลุ่ม B จะไขว้เจอกับกลุ่ม D นะครับนี่เป็นการอิงจากตาม U18 นะแต่ทาง U20 เนี่ยเดี๋ยวแอดขอรอตารางออกมาอีกทีเดี๋ยวจะมาสรุปให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับการแข่งขันแบบนี้ครับจะทำให้มีจำนวนแมตช์ที่เยอะพอสมควรนะโอ๊กมองว่าในรอบแรกเนี่ยก็มี2แมตช์นะครับรอบที่2ก็มี2แมตช์นะครับและถ้าเข้าไปในรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศก็จะมีอีก2แมตช์นะครับเท่ากับว่าเราน่าจะมีโอกาสได้เห็นนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยลงเล่น6แมตช์ครับเพื่อนๆก็เราก็น่าจะได้เห็นนะครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็ไปชิงชนะเลิศได้ก็แล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของความพร้อมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละชาติเขาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับทีมชาติจีนเนี่ยง่ายๆเลยเพื่อนๆใน U19 ปีที่แล้วนะครับเขาพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยเนี่ยมาครั้งนี้พวกเขาเป็นเจ้าภาพพวกเขาไม่มีทางที่จะอ่อนข้อให้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆคือเขาจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะคือในการเจอทีมชาติไทยเนี่ยถ้ามีโอกาสได้เจอกันเนี่ยโอ๊กว่าเขาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับเพราะว่าครั้งนี้เขาเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วในปีที่แล้วเนี่ยเขาพ่ายแพ้กับสาวไทยมาในครั้งนี้โอ๊กเชื่อว่าจีนเขายอมไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองนะครับเพราะว่าในการแข่งขัน U19 ในปีที่แล้วเนี่ยในการชิงแชมป์โลกเนี่ยญี่ปุ่นก็ไปถึงอันดับที่4เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นอันดับที่เขาทำได้มากที่สุดนะครับในทวีปเอเชียเนาะที่6ก็เป็นทีมชาติไทยของเรานะครับและทีมชาติจีนเนี่ยก็ทำไปในอันดับที่10และเกาหลีครับก็ตามมาในอันดับที่11นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยญี่ปุ่นโอ๊กว่าเขาก็หมายมั่นปั้นมือในการคว้าแชมป์รายการนี้นะครับแล้วนักกีฬาในชุดนี้โอ๊กมองว่าก็มีหลายๆคนที่น่าสนใจถ้าพวกเขายังใช้นักกีฬาในชุดเดิมจาก U19 ปีที่แล้วขึ้นมานะครับอย่างทางด้านของอากิโมโตะเนี่ยเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นคนที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่าอากิโมโตะเองก็ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วนะครับทำไป192คะแนนนะครับรองลงมาก็เป็นน้องเฟิร์นของเรานั่นเองนะ157คะแนนนะครับศึกครั้งนี้เนี่ยโอ๊กมองว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงครับทีมชาติไทยของเราครับแน่นอนว่าชุดนี้เราก็หมายมั่นปั้นมือพอสมควรนะครับก่อนหน้านี้เรามีการอุ่นเครื่องเนาะในรายการ VTV 9 ของทางด้านเวียดนามนะครับเราก็ได้เล่นกับผู้ใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็มีการเจอกันกับเวียดนามด้วยแล้วเราก็ชนะเวียดนามไป3-1 ในรุ่น U20 เหมือนกันนะครับแน่นอนครับเวียดนามที่อยู่กลุ่มเดียวกับเราครับพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือครับที่จะเข้ารอบไปเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าโอเคแหละเจอทีมชาติไทยพวกเขาอาจจะเป็นรองแต่เวียดนามพวกเขาก็หวังว่าเจออิหร่านเนี่ยถ้าพวกเขาชนะได้พวกเขาก็จะเข้ารอบต่อไป ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากๆครับว่าเวียดนามเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนเหมือนกันนะครับในการแข่งขันครั้งนี้แต่ก็บอกได้คำเดียวว่าประมาทเวียดนามไม่ได้เหมือนกันนะส่วนในกลุ่ม D ครับมีทั้งเกาหลีแล้วก็ทางด้านของไต้หวันนะครับแน่นอนว่าในชุดระดับเยาวชนหรือระดับที่อาจจะยังไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับ2ทีมนี้ค่อนข้างจะขับเคี่ยวกันพอสมควรนะใน U18 เนี่ยก็เป็นทางด้านไต้หวันเนี่ยสามารถเอาชนะเกาหลีมาได้แล้วก็ทำให้ไต้หวันได้ไปชิงแชมป์โลกและเกาหลีไม่ได้ไปนะครับมา U20 ยังอยู่ด้วยกันต่อครับโอ๊คเชื่อว่าสถานการณ์ตรงนี้น่าจะดุเดือดพอสมควรนะครับแล้วโอ๊คก็ไปอ่านข่าวจากทางเกาหลีมาครับพวกเขาก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยนะครับสำหรับ U20 นะครับแล้วก็มีการตั้งเป้าหมายว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุดด้วยนะครับสำหรับของทีมชาติเกาหลีนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยน่าจะดุเดือดพอสมควรนะครับไม่ว่าทีมไหนก็ถือว่าเตรียมทีมหวังไว้กับรายการนี้อยู่เยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆก็รายการนี้นะครับจะเริ่มวันที่1ถึงวันที่8กรกฎาคมนะครับอีกก็ไม่กี่วันแล้วนะครับเพื่อนๆประมาณ4วันนะครับก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าชุดนี้ครับแต่ละชาติจะเป็นอย่างไรแต่โอ๊คบอกได้เลยว่าชุดนี้มันจะมีความสูสีคู่คี่กันมากนะครับเพราะฉะนั้นดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทางฝั่งไทยของเราเนี่ยก็พร้อมเต็มที่อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์นน้องเนยพร้อมลุยแน่นอนล่ะครับและเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆใน U20 ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวก็จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง 80% จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect คุ้มครองครบตลอด 24 ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง 1,000 บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ 1,000 บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง www.thaiwiwat.co.th หรือโทร 02 200 7000 ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต